สวัสดีครับ หมอลำพาไปเพลิน channel เอาอีกแล้ว อีกแล้วครับท่าน FC ปสด นะล่าสุดอยากให้แพรวพราวไปบวช แต่ละมื้อแต่ละ day แต่ละวัน แอดละปวดหัวเลยนะ <laughs> ปวดหัว เรื่องราวก็มีอยู่ว่ามีเพจหนึ่งนะครับ เอารูปภิกษุณีลงนะ เจนนี่ปลงผมห่มผ้าเหลืองเข้าสู่เส้นทางธรรมอย่างสง่างามนะครับ เธอบวชเป็นสามเณรีเรียบง่าย ท่ามกลางบรรยากาศที่ อิ่มบุญแล้วก็อบอวลไปด้วยความรักของเหล่าบรรดาดาราที่เข้ามา ปลงผมนะครับ เธอได้รับฉายาทางธรรมว่าธรรมกัลยาณีแปลว่าผู้หญิงผู้เป็นกัลยาณมิตรทางธรรมนะฮะ เจนนี่นะครับหรือภิกษุณี หรือเรียกว่า ธรรมกัลยาณีนะครับ มีเพจหนึ่ง เอาข่าวเจนนี่มาโพสต์ลง แต่ คนที่คอมเมนต์นะครับก็จะเป็นแฟนคลับของเพจนี่แหละนะตามตลอดเกาะติดตลอดติดเหมือนปลิงอะไรประมาณเนี้ย เข้ามา หลายคนก็อนุโมทนาสาธุสาธุบุญนะ อนุโมทนาสาธุ คนนี้แหวกแนวมาเลยครับเข้ามาคอมเมนต์เข้ามา พลังลบต้องมาแล้วหนึ่งนะอวตารต้องมานะครับไม่มีรูป ไม่มีรูป แต่คอมเมนต์ว่าต้องให้พอพอไปบ้างจะได้ลดละทางโลกีลงบ้าง นะครับคุณไม่ต้องย่อหรอก พอพอมีคนเดียว นะครับ พอพอมีคนเดียวก็คือแพรวพราว เพราะว่าเพจนี้จะลงข่าวแพรวพราวเยอะ แต่จะ พูดไปในทิศทางที่ไม่ค่อยดี นะครับจะเม้นจะโพสจะอะไรเนี่ยแพรวพราวคือติดลบเลยครับเพราะเพจนี้ไม่ได้ชอบแพรวพราว เพจนี้เป็นแฟนคลับบิ๊กฟินแลนด์นะครับ แต่เอาข่าวเจนนี่มาลง แล้วคอมเมนต์ก็ไปแขวะขนาดข่าวเจนนี่คุณยังแยกแยะไม่ออกอีกหลายคนที่เขาฉลาดที่เขาแยกแยะออกเนี่ยเขาก็เข้ามาคอมเมนต์ใช่ไหม อนุโมทนาสาธุแต่ บางคน คุณไม่ดูเลยเหรอว่าเขาลงข่าวเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับใคร คุณไม่ได้ดูเลยเหรอ <coughs> เจ็บคอ <laughs> นะครับคุณไม่ได้ดูเลยเหรอ คุณต้องดูนะคุณต้องเห็นนะว่าข่าวเนี่ยเขาลงถึงใคร นะ คนดูกินปลาครับเขาฉลาดเขาไม่ได้โง่ คุณไม่ต้องย่อนะ เขามาคอมเมนต์ต้องให้แพรวๆไปบ้างจะได้ลดละทางโลกีลงบ้างนะครับไม่ต้องย่อเขารู้กันหมดแล้ว แล้วมี คนมาตอบนะครับ ตอบว่านางไม่ตรัสรู้หรอกค่ะ นางอยู่ลึกเกินไปกว่าดอกบัวจะบานหาแสงสว่างในชีวิตได้อันนี้พูดถึงนางข้างบ้าน <laughs> ไม่ทันละจ้า <laughs> คุณไปตอบคอมเมนต์เขาว่าคุณก็ผิดแล้วนะ ผิดตั้งแต่คุณไปตอบคอมเมนต์พอแล้วคุณไม่ต้องยุ่งคุณไม่ต้องตอบไม่ต้องเสี้ยไม่ต้องแซะไม่ต้องกัดนะทุกอย่างมันจะโอเคมากๆแต่พอเข้าใจอยู่นะว่าเพจเนี้ยเขารักบิ๊กฟินแลนด์เนาะเขาไม่ได้รักแพรวพราวนะครับฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เพจเนี้ยทำเนี่ยนั่นก็คือ ความสะใจแล้วก็การเหยียบย่ำซ้ำเติมโดยมีลูกเพจบางคนเนี่ยที่เรียกได้ว่าไม่มีหน้าเนาะลูกเพจอวตารละกันเข้ามาคอมเมนต์ นะโยงกันให้เกิดจนได้นะครับ โยงกันไปโยงกันมาแม้แต่เจนนี่บวชนะครับเป็นภิกษุณีก็ยังเอามาโยงอีกนะโยงว่าอยากให้แพรวพราวเนี่ยไปบวชบ้างนะอะไรที่มันเป็นทางโลกีจะได้แบบลดละลงบ้าง นางไม่ตรัสรู้หรอกนางอยู่ลึกเกินไปกว่าดอกบัวจะบานหาแสงสว่างในชีวิตได้อันนี้พูดถึงนางข้างบ้าน <laughs> โอ้ยกัดแซะไม่เลิกไม่จบแต่ละวันนะเจอแต่เรื่องราวแบบเนี้ย คือเขาจะบวชหรือไม่บวช มันก็เป็นเรื่องของเขาเพราะว่าชีวิตใครชีวิตมัน ชีวิตคนเราไม่เหมือนกันนะบางคนใช้ชีวิตแบบมีความสุขในสไตล์ใครสไตล์มันความสุขของคนเราไม่เหมือนกันและไม่เท่ากันแล้วก็การใช้ชีวิตของคนเราเนี่ย จะให้เหมือนกันมันก็คงไม่ใช่ถูกไหมครับทุกคนมีหน้าที่มีงานที่ต้องทำ มี เรื่องของอื่นๆใดๆที่ต้องดูแล ไม่ว่าจะเป็นการดูแลพ่อแม่การดูแลคนที่เรารักการมีเป้าหมายในชีวิตทุกคนมีหน้าที่แตกต่างกันและมีเวลา เท่าๆกันเพียงแต่ว่าเราจะทำอย่างไรให้ manage เวลาได้ทำอย่างไรในการใช้ชีวิต คุณเจนนี่เนี่ยเขาก็บวชเป็น ภิกษุณีแล้วนะครับ ส่วนคุณอวตารเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าแก่นสารคืออะไร ชีวิต จะไปทางไหนตรงนี้เราไม่รู้เลยเพราะเราไม่เห็นเนี่ยเขาเรียกว่าคลื่นใต้น้ำทำลายชีวิตคนอื่น ลามปามไปถึงพอพอนะครับแต่พอพอเขาไม่เดือดร้อนหรอกเพราะว่าคนด่าเขาเยอะเขาชินแล้วแล้วไอ้ดิวมองว่าแพรวพราวเป็นคนฉลาดเพราะว่าเขาไม่ลงมาดิ้นกับข้อความอะไรแบบนี้หรอกอันเนี้ยเบาไปนะ เบาไปหน่อยเด็กๆนะเหมือนเด็กเล่นขายของอะแล้วประมาณว่าโดนเพื่อนแย่งของเล่นแล้วก็ไปฟ้องพ่อฟ้องแม่อะไรมาเนี่ยนะฮะ <laughs> ไม่ต้องสนใจนะไม่ต้องสนใจคือไม่ต้องสนใจอันเนี้ยแพรวพราวก็ทำถูกต้องแล้วเขาไม่ยุ่ง เขาก็ทำในสิ่งที่เขามีความสุขทุกวันนี้เขาก็อิ่มเอมใจนะแจกของมีงานต่างๆขนาดมีงานต่างประเทศก็ยังหาไปว่าเขาว่าไม่ได้ตังค์สักบาทอะไรเงี้ย คุณรู้เกี่ยวกับตัวเขาทุกอย่างเลยทำไมคุณไม่เป็นบอดี้การ์ดส่วนตัวให้กับเขาวะอันนี้งงมากๆคุณเอาข่าวเข้ามาแขวนมาโยงกันจนได้โยงไปถึงเจนนี่นะครับอยากให้แพรวพราวไปบวช ประมาณว่า อยากให้นางไปบวชจะได้ลดทาง โลกีลงบ้างเขาจะโลกีเขาจะเป็นอะไรไปเนี่ยคือ เขาเป็นศิลปินที่อยู่ในพื้นที่สาธารณชนที่เขาก็ยอมรับนะครับที่เขาก็ยอมรับว่ามันจะมีคนเข้ามาดีและเข้ามาร้ายถูกไหมครับเพราะเขาเป็นคนของสาธารณชน แพรวพราวก็ทำใจแล้วเขารู้นะแต่ไอคนที่ไปด่าเขาเนี่ยเบาๆหน่อยเพลาๆลงบ้าง นะ เพลาๆลงบ้างเวลาด่าคนอื่นน่ะ เดี๋ยวในสมองเนี่ย นะเคมีมันจะเยอะเกินไป มันจะกลายเป็นบ้าได้นะครับอย่าให้เคมีความเครียดมาทำร้ายสมองของเรา หัดมองสีเขียวบ้างมองอะไรที่มันแจ่มใส ไปออกกำลังกายบ้างเพื่อสุขภาพว่างๆมีหนังสือก็หัดหาความรู้จากหนังสือ นะครับ เพราะว่าเราเป็นคนที่ พลังลบเยอะเนาะเป็นคนคิดไม่ดีก็ต้องไปเรียนรู้จากการ ฟังธรรมบ้างอ่านหนังสือบ้างหาสาระดีๆบ้างแล้วก็มองตัวเองก่อนว่าทำประโยชน์อะไรให้กับสังคมก่อนที่จะไปแขวะเขาว่าเขา แล้วมันรู้สึกอุ่นใจมากเลยใช่ไหมครับที่ไม่เอารูปคุณลงมาเนี่ยคุณแบบเป็นอวตารคุณภูมิใจมากเลยเหรอกับคำว่าอวตารกับคำว่าไม่มีหน้า เขาก็มองคุณแค่เป็นเชื้อโรคร้ายในอากาศหรือมองคุณเป็นเพียงแค่ สิ่งปฏิกูลอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ต้องลองสำนึกลองดูตัวเองก่อนเขาเรียกว่าสำรวจใช่ไหมฮะสำรวจตัวเองดูสารรูปตัวเองก่อนนะครับที่บ้านมีกระจกไหมฮะ <laughs> ที่บ้านมีกระจกไหมครับนะจัดเต็มซะหน่อยส่องดูว่า เราเนี่ย เป็นคนแบบไหนนะครับเรามีประโยชน์อะไรกับสังคมเราทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรเพราะว่าข้อความลักษณะแบบนี้นะครับเช่นนางไม่ตรัสรู้หรอกนางอยู่ลึกเกินไปกว่าเหมือนที่แอดดูบอกว่า คุณก็ไปเป็นบอดี้การ์ดเขาเถอะถ้ารู้เรื่องเขาดีขนาดนั้นน่ะคุณพยายามอย่าไปอุปทานหรือไปตามคนอื่นในเรื่องของความคิดนะครับไปตามคนอื่นและโดนคนอื่นสะกดจิตว่าคุณต้องเกลียดผู้หญิงคนนี้คุณต้องเกลียดแพรวพราวอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นไม่เอานะครับ คุณต้องมีความคิดเป็นของตัวเอง และก็ต้องเข้าใจว่าชีวิตคนเรา มันไม่เหมือนกัน เขาจะไป มีผู้ชาย ที่ไหนมันก็เรื่องของเขา ตอนนี้เขาคบกับน้องซัน เราก็ส่งเสริมและยินดี คนที่ไม่ส่งเสริมและไม่ยินดี เขาก็จะไม่พูด ถึงพอในทางที่ไม่ดี ในทางที่ดีอะไรประมาณนี้คือมันแล้วแต่มุมมองความคิดของคนเนาะโอเค นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ เรื่องราวที่ผ่านมาก็เป็น เพียงแค่การวิเคราะห์เท่านั้นแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าไม่อยากให้ใครมาทำร้ายกัน ในเรื่องของ การคอมเมนต์ที่ทำให้คนอื่นเข้าใจผิด แล้วก็บางคนก็เข้ามาเห็น เขาก็รู้สึกว่าคุณบางครั้งก็ไม่มีกาลเทศะเลยเนาะเขาเอารูปของเจนนี่มาลงเราก็อนุโมทนาสาธุนะสาธุบุญอะไรประมาณนี้ แค่นี้ก็จบนะครับ ไม่ต้องมาแขวะไม่ต้องมาหาว่าแพรวพราวเนี่ยละเลิกทางโลกีอะไรประมาณนี้นะครับนะวันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อไปสวัสดีครับ